ถ่ายตัวเองครับ เป็นไงครับ โมโนพอดมันดีอย่างงี้ฮะ <laughs> เห็นมุมกว้าง
มันมัน
โอ้โห
น้ำไอ้ฝน
ควันออกปากเห็นไหม
ไอ้ฝน
ครับ
มันมันเป็นน้ำใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มันเป็นหมอกไงพี่ ขึ้นแล้วมันพับ นู่นนะ ฝั่งนู้นเหมือนไฟไหม้ เออ แล้วเหยขึ้นจากน้ำมันเย็น และในน้ำมันจะอุ่น รอขาจิ้ม
จริงอ่ะ เฮ้ย
รอขาจุ่มเลย
อ๋อน้ำมันร้อนไงถึงถึงถึงนั่นนะเนี่ย
อืม นะข้างหน้าข้างล่าง น้ำมันร้อนข้างบนอากาศมันเย็นมันปะทะกันมันเลยเป็นไอขึ้นมา
อ้าวแล้วแต่
หมอมาเลย หมอ ผมให้ยืมผมเสร็จแล้ว